เอากระเป๋าไปนั่นบ่
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เข้ามาหาเพื่อนไม่รู้ว่านั่งตรงไหน
ไปได้ไปไหนไปได้จะดังนี่นะ
อืม
เนี่ย
<laughs>
ว่าอะไรจะนั่งนี่ละ
หาเพื่อนให้เจอก่อนเถอะอยู่ตรงไหน
นู่น เดี๋ยว เตียงที่สันน่ะไอ้เตียง
ไม่โทรหากันล่ะอยู่ไหนวะ
โอ้โห
ชื่ออะไรเหรอชื่อสันเนี่ย
ที่สัน
สีเหลืองเลยครับสุดท้าย
ไปพ้นไหม
ไปจอดตรงนั้นเฉยใส่
<laughs> ก็ถามเนาะ <laughs> วันนี้เรามาพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ทำงานตามปกตินะคะ พรุ่งนี้เราก็ไปโกดังแปะ QR code เหมือนเดิม คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เงียบเหงานะคะ จอมเทียน จอมเทียน ชัยพฤกษ์จอมเทียน ไป ศูนย์บริการชัยพฤกษ์หาดจอมเทียน ป้อมยาม เอ้ย ไม่ใช่ป้อมยาม ป้อมตำรวจ แปะลงอ่ะ
มันล้ออ้ายอย่าง
ก็ลงไป
มันมีสองบันไดไปแล้วคนละบันไดกัน
แปะ
พอจะต้องถึงมันกัน
โอ้ย รู้อย่างนี้ใส่รองเท้าอีแต่มาก็ดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเจมอยู่ไหน
<laughs>
เจมไปเอ็กซเรย์ปอดอันนี้อยู่
เตรียมไปโรงพยาบาล
อ่ะนั่งค่ะนั่ง
แยกย้ายกันเมื่อกี้นี้
present ล้มหน่อยนึงอุ้ยน้ำหอมชวนมาเลยอ่ะ
อ๋อ อุ๊ย อันนี้อุปกรณ์อะไรของใครเนี่ย
โอ้ย
อะไร
<laughs> อ๋อ อันนี้พี่วิทย์นะคะ ปกติเราได้ยินแต่ชื่อเนาะ
ได้ยินแต่ชื่อ
เออ เพื่อนน้องเตยเขา
ไหนเนี่ย
โอเค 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 เรามาพักผ่อน หาดชัยพฤกษ์จอมเทียน ฮู้ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะทุกคน จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ